ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การสร้างรายได้ร่วมกับธุรกิจ Join&Coin ตอนที่ 2 เรื่องความมั่นคงของธุรกิจ Join&Coin นั่นเองครับ ธุรกิจ Join&Coin มีความมั่นคงมามากกว่า 1 ทศวรรษแล้วนะครับเพราะว่าบริษัท Join&Coin Corporation จำกัดเนี่ยได้เปิดดำเนินการมาแล้วมากกว่า 13 ปี ซึ่งบริษัทก็ได้จัดงานฉลองครบรอบ 13 ปีเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ผ่านมานี่เองนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานี เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศภายในงานกันก่อนต้องบอกว่าคึกคักและยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับและไฮไลท์ของงานเลยนะครับนั่นก็คือพิธีการเปิดนั่นเองนะครับโดยได้รับเกียรติจากเลขาธิการสคบนะครับคุณอำพลวงศ์ศรีซึ่งท่านนี้นั่นเองนะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานฉลองครบรอบ 13 ปีให้กับ Join&Coin อีกด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นที่ยอมรับของภาครัฐนะครับฉะนั้นก็สบายใจได้เลยครับในเรื่องความถูกต้องตามกฎหมายนะครับอีกหนึ่งเครื่องหมายนะครับที่การันตีว่าเราถูกกฎหมายนะเราก็ได้จดทะเบียนสคบอย่างถูกต้องตามกฎหมายและนี่ก็คือ ท่านประธานนะครับท่านดร.สมชาย หัสดีลหาได้ไปรับมอบโล่ด้วยตัวเองนะครับเป็นเพียงแค่1ใน29บริษัทเท่านั้นนะครับที่ได้รับเกียรติเชิญไปรับโล่นี้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ยังมีรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะนำรางวัลมาให้ดูบางส่วนนะครับซึ่งรางวัลที่เราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนั่นก็คือรางวัลพระราชทานเทพทองประเภทองค์กรดีเด่นนะครับหลังจากที่เราได้ดำเนินธุรกิจมาแล้ว1ปี ปีที่2เราได้รับรางวัลนี้แล้วนะครับเป็นรางวัลพระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปดูรางวัลอีกบางส่วนนะครับรางวัลผู้สร้างอาชีพที่มั่นคงรับมอบจากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ รางวัลนักบริหารเครือข่ายยอดเยี่ยมแห่งปีรับมอบจากคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร และรางวัลพระราชทานนะครับรางวัลพระกินรีคนดีคิดดีสังคมดีตามรอยพระยุคลบาทนะครับ รางวัลนักบริหารวิสัยทัศน์ก้าวไกลแห่งปีและยังมีรางวัลอีกมากมายนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปชมได้ในเว็บไซต์บริษัทนะครับนั่นคือรางวัลระดับประเทศ และเรากันนะครับได้ผ่านรอบคัดเลือกให้เข้าไปรับรางวัลอาเซียน Business Award ปี 2013 นะครับซึ่งมีเพียงแค่ 3 บริษัทเท่านั้นที่ผ่านเข้ารอบและเรา ได้รับรางวัล อาเซียน Business Award ในด้านของนวัตกรรมยอดเยี่ยมที่ประเทศบรูไนนะครับ มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นรางวัลระดับประเทศเราก็มีและมีที่มาอย่างชัดเจนนะครับรางวัลระดับอาเซียนเราก็มีเพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้เลยนะครับในเรื่องของความมั่นคงมีรางวัลการันตีเยอะแยะมากมายเลยนะครับในเรื่องของนวัตกรรมแน่นอนครับว่าจะต้องมีเครื่องมือ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนวัตกรรมอย่างแท้จริงนะครับและนี่คือตัวอย่างนวัตกรรมนั่นก็คือการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตแน่นอนว่าธุรกิจ Join&Coin เนี่ยสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับสามารถทำธุรกรรมผ่านสมาร์ทโฟนได้ เราก็มีเครื่องมือตัวนี้แหละครับที่เรียกว่า MPOS มีไว้สำหรับชำระสินค้าโดยคิดเงินจากบัตรเครดิตนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราจะทำธุรกรรมทางการเงิน สั่งซื้อสินค้า ซื้อขายสินค้าหรือสมัครสมาชิก เมื่อลูกค้าต้องการชำระเงินผ่านบัตรเครดิต เราก็สามารถทำธุรกรรมผ่านเจ้าเครื่อง MPOS ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ และล่าสุดครับเมื่องานฉลองครบรอบ 13 ปีที่ผ่านมา เราก็ได้เปิดตัวนวัตกรรมนะครับ ในลักษณะของแฟรนไชส์เป็น JCI Mart ที่มีรูปแบบเป็น Virtual Store หรือเป็นร้านสะดวกซื้อเสมือนจริงนั่นเองนะครับ ที่เห็นนี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์ซึ่งเป็นสติกเกอร์สินค้าที่มี QR code กำกับอยู่นะครับเราสามารถที่จะไปสแกน QR code เพื่อที่จะสั่งซื้อสินค้านั้นๆได้เลยนะครับซึ่งเป็นแฟรนไชส์เปิดโอกาสให้กับบุคคลทั่วไปนะครับที่ต้องการจะมีอาชีพหรือต้องการจะมีธุรกิจที่ต้องลงทุนน้อย ขอเพียงแค่คุณมีพื้นที่เป็นห้องสี่เหลี่ยมที่ได้มาตรฐาน ก็สามารถที่จะมาขอซื้อแฟรนไชส์ในลักษณะนี้ได้นะครับแล้วเมื่อสมาชิกต้องการสั่งซื้อสินค้าเนี่ยก็เพียงแค่โหลดแอปพลิเคชันนั้นมาไว้ในสมาร์ทโฟนหรือในมือถือของเรานะครับแล้วก็ไปสแกนสินค้า ตาม QR code นั้นๆนะครับมาเก็บไว้ในตะกร้าสินค้าในมือถือของเรา แล้วก็สั่งซื้อสินค้า แล้วก็ชำระเงินผ่านสมาร์ทโฟน แล้วให้บริษัทของเราเนี่ยไปจะส่งถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับ ข้อดีของ Virtual Store คือเราไม่ต้องสต็อกสินค้าเยอะนะครับ เราจะมีสติ๊กเกอร์ไปให้ท่านแปะที่ผนังนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามา จับจ่ายใช้สอยผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ นี่คือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่นะครับ ที่เราเพิ่งเปิดตัวล่าสุดเมื่องานฉลองครบรอบ 13 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ เรายังเปิดตัว JCM Shop นะครับ JCM Shop คืออะไร ตามที่เราเข้าใจนะครับว่า Join&Coin มีรูปแบบการตลาดเป็นร้านสะดวกซื้อในลักษณะของ J&C Shop มีสมาร์ทโฟน สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน JCM Commerce ซึ่งเปรียบเสมือนร้านสะดวกซื้อไว้ในมือถือของเรา และ JCM Shop ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นการย่อร้านสะดวกซื้อมาไว้บนรถ สามารถเคลื่อนที่ได้หรือเรียกง่ายๆว่ารถสะดวกซื้อเคลื่อนที่นั่นเองครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถออเดอร์สินค้าหรือว่าคีย์ยอดสินค้าเนี่ยไปลงที่รถเคลื่อนที่นี้ได้แล้วให้ลูกค้าที่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยมารับสินค้าที่รถนี้ได้เลยนะครับแล้วในอนาคตครับรถแต่ละคันเนี่ยจะมีพาสปอร์ตรถซึ่งสามารถที่จะวิ่งไปประเทศไหนก็ได้ในประเทศ AEC ของเรานะครับทำให้เราสะดวกในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับสามารถทำให้เราสั่งซื้อสินค้าไปยังจุดต่างๆได้ง่ายขึ้นและเราเป็นส่วนหุ้นส่วนก็มีโอกาสที่จะได้ส่วนแบ่งจากกำไรของยอดขายที่เกิดขึ้นนะครับในอนาคตเราจะเห็นรถคันนี้แหละครับ วิ่งทั่วประเทศและทั่ว AEC เป็นยังไงกันบ้างครับ นวัตกรรมที่เราได้เปิดตัวขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกต้องบอกเลยนะครับว่าเราเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมนะครับที่คิดค้นเครื่องมือต่างๆมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกทั้งเชิงรุกและก็เชิงรับนะครับสามารถให้สมาชิกได้สร้างขยายธุรกิจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับและประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นด้วยเท่านั้นยังไม่พอครับล่าสุดเราได้ คุยกับธนาคารกรุงเทพนะครับได้จับมือกันที่จะออกนวัตกรรมใหม่อีกเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือ JC e-Wallet Visa Credit Card เป็นการรวมของ Engine หรือว่ารวมนวัตกรรม 3 อย่างเข้าด้วยกันนะครับ ด้วยความเป็น Visa Credit นะครับ ด้วย e-Wallet หรือว่าเป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของ Join&Coin แล้วก็จะไปรวมถึงในเรื่องของ Rabbit ต่างๆนะครับ จะเอามาไว้ในบัตรนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อจากนี้สมาชิกท่านใดที่ถือหรือองค์กรของท่านใดเนี่ยครอบครองบัตรใบนี้นะครับ เมื่อไปซื้อสินค้าเมื่อไปรูดซื้อสินค้าที่ไหน เราก็จะมีคะแนนมาสะสม ดีไหมครับ ดีแล้วก็เมื่อเครือข่ายผู้บริโภคของเราหรือองค์กรของเราเนี่ยก็มีบัตรนี้เช่นเดียวกันเมื่อเขาไปรูดซื้อสินค้าอย่างจุดต่างๆ ทั่วประเทศทั่วโลก มีคะแนนเกิดขึ้นเขาได้คะแนนเราก็ได้คะแนนด้วย ดีไหมครับ นี่เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับที่เรากำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต้องบอกว่าเราเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมอย่างแท้จริงเลยนะครับ และล่าสุดครับ เราก็ได้รับมาตรฐาน ISO 9001:2008 นะครับในด้านการบริหารระบบคุณภาพเพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากลนั่นเอง นี่แหละครับ คือการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งความมั่นคงตลอด 12 ปี และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูยอดขายกันบ้างครับ หลังจากที่เราเปิดมาแล้ว 12 ปี ยอดขายเป็นยังไงบ้างล่าสุดครับ นิตยสารชั้นนำเนี่ยได้จัดอันดับธุรกิจขายตรงที่มียอดขายสูงสุดนะครับ เมื่อปี 2557 นะครับ บริษัท Join&Coin เองก็ติดอันดับ 1 ใน 10 นะครับ นั่นก็คืออันดับที่ 7 นั่นเอง มียอดขาย 2,320 ล้านบาทนะครับ แต่ยอดขายนี้ไม่ได้เกิดจากการบังคับรักษายอดนะครับ ถ้าบริษัทอื่นบังคับรักษายอดก็ว่ากันไป แต่สำหรับ Join&Coin ยอดขายที่เกิดขึ้นนี้ไม่มีการบังคับรักษายอด และมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นทุกวัน โดย Join&Coin เองนะครับมีเป้าหมายก็คือต้องการที่จะพุ่งยอดขายไปเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ให้ได้ และเมื่อถึงเวลานั้น Join&Coin จะขยายสาขาให้ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และนี่คือการเงินของบริษัท แล้วเรามาดูการเงินของสมาชิกกันบ้างนะครับ หลายๆคนอาจจะกังวลนะครับว่าเมื่อเราทำธุรกิจไปแล้วบริษัทจะจ่ายจริงไหมจะได้เงินยังไง คุณสบายใจได้เลยครับ บริษัท Join&Coin มีการคำนวณผลตอบแทนเป็นรายวันนะครับ เช่นวันนี้คุณมีผลงานคุณมีรายได้ นับจากนี้ไป 3 วัน ธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีให้กับคุณโดยอัตโนมัตินะครับ โดยจะมีธนาคาร 3 ธนาคารที่คอยดูแลในเรื่องของผลประโยชน์ให้กับสมาชิก โดยเริ่มแรกนะครับ จะมีธนาคารกรุงเทพและธนาคารไทยพาณิชย์ ท่านสมาชิกก็สามารถที่จะไปทำบัตรสมาชิกแบบนี้ได้ และล่าสุดครับ ได้มีธนาคารกสิกรได้เข้ามาร่วมเป็น partner ในการดูแลผลประโยชน์ให้กับสมาชิกอีกด้วย เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยครับ ในเรื่องการจ่ายผลตอบแทนตรงเวลาแน่นอนนะครับ อีกไม่นานเราจะเห็นภาพของห้างขายตรงสะดวกซื้อมากยิ่งขึ้นนี่คือโมเดลนะครับเป็นรูปตัวอย่าง และห้างสะดวกซื้อได้เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับที่ไซม้าจังหวัดนนทบุรีอันนี้เป็นสำนักงานใหญ่ด้วย ต้องบอกว่าของเราเนี่ยมีพื้นที่เป็นของตัวเองมีสำนักงานเป็นของตัวเองจับต้องได้ คุณสบายใจได้เลยในเรื่องของความมั่นคงนะครับและในปีนี้นะครับเราจะเห็นห้างขายตรงสะดวกซื้อเพิ่มขึ้นอีก2ห้างนะครับที่แรกครับที่หาดใหญ่เราสร้างเป็น3ชั้นเลยนะครับที่ต่อมาก็ที่ขอนแก่น นะครับเรากำลังดำเนินการก่อสร้างแล้วคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีนี้นะครับแล้วก็ที่มหาสารคามเราก็ขึ้นป้ายโครงการไว้เรียบร้อยแล้วซื้อที่ดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ชลบุรีนะครับเราก็ซื้อที่ดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรอดำเนินการก่อสร้างแต่ที่แน่ๆปีนี้นะครับเราจะได้เห็นก่อน2ห้างและในอนาคตครับตามมุมเมืองหรือหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีห้างขายตรงสะดวกซื้อ Join&Coin เนี่ยเกิดขึ้น แล้วก็จะมีร้านสะดวกซื้อเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วล่าสุดครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมร้านสะดวกซื้อน้องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงต้นปี 2518 ที่ผ่านมานะครับที่แรกเนี่ยผมจะพาไปยังพี่น้องชาวใต้นะครับนั่นก็คือสาขายะรานะครับสร้างขึ้นมาเป็น3คูหา2ชั้นกันเลย สาขาต่อมานะครับสาขาหล่มสักนะครับสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ สาขาต่อมาครับสาขารังสิตก็ใกล้เคียงกรุงเทพนะครับปทุมธานีแค่นี้เอง สาขาต่อมาครับสาขาสัตหีบนะครับสาขาต่อมาครับสาขาเพชรบุรีและสาขาต่อมานั่นก็คือสาขาระยองนะครับใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นได้เลยนะครับแต่ถ้า จังหวัดที่ท่านอยู่ไม่มีสาขาขอให้คุณดีใจได้เลยนะครับว่าคุณจะได้เป็นคนแรกๆที่ได้เปิดตลาดในพื้นที่นั้นๆนะครับเมื่อสมาชิกหรือเครือข่ายผู้บริโภคของเราเนี่ยในพื้นที่นั้นๆมีจำนวนมากพอสมควรเราก็สามารถที่จะขอสาขาไปลงในพื้นที่ที่คุณอยู่ได้หรือถ้าเกิดยังไม่มีสาขาเราก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ไม่ว่าเป็น e-wallet หรือ JCM Commerce หรือเครื่องมือที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับทำให้ก็สะดวกในการทำธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันและนั่นคือสาขาใน ประเทศเรานะครับแล้วก็ยังมีสาขาอีกมากมายนะครับสามารถไปเช็คได้ในเว็บไซต์ของบริษัทนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์สาขาต่างประเทศกันบ้างนะครับประเทศแรกผมจะพาไปยังประเทศมาเลเซียนะครับที่ปีนังนั่นเองประเทศต่อมาผมจะพาไปยังพี่น้องชาวกัมพูชา สาขานี้เป็นสาขาเสียมเรียบนะครับ เช่นเดียวกันนะครับสาขาพัทบองนะครับ ยิ่งใหญ่กันเลยนะครับสาขากัมปงจามนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่น้องชาวกัมพูชาของเราเนี่ยค่อนข้างตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยที่จะได้ มีอาชีพที่มั่นคงได้เป็นหุ้นส่วนได้มีส่วนแบ่งจากกำไรของร้านสะดวกซื้อที่มีจำนวนมากกว่า50สาขาในประเทศไทยแล้วก็ในอีกประเทศเพื่อนบ้าน นะครับเขาเห็นโอกาสทางธุรกิจครับเขาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเขาร่วมกันผลักดันและขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อที่จะให้เติบโตขึ้นไปเนี่ยครับคือโฉมหน้าพี่น้องชาวกัมพูชา ที่เข้ามาศึกษาธุรกิจแล้วก็เข้าไปขยับขยายธุรกิจในประเทศกัมพูชานั่นเองครับตอนนี้เนี่ยก็มีมากกว่า 5 สาขาแล้วและอีกศูนย์ขยายสายงานอีกมากมายและตอนนี้ครับมีมนุษย์เงินล้านเกิดขึ้นแล้วครับในประเทศกัมพูชาจากธุรกิจ Join&Coin นั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้ ขอให้คุณเชื่อเถอะครับในโลกของธุรกิจไม่ใช่มีเราคนเดียวครับที่เพิ่งสนใจมีสมาชิกอีกมากมายที่สนใจแล้วก็ลงมือทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอีกประเทศครับล่าสุดคือที่ประเทศพม่านะครับเราก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็มี Official Cloud นะครับที่ประเทศเวียดนามเพื่อที่จะรอหาพื้นที่ในการก่อสร้างสาขานะครับประเทศลาวก็เหมือนกันนะครับ เราก็มีโครงการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ ยังเห็นภาพไม่ชัดเจนผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยสังเกตภาพนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับด้านซ้าย คุณเป็นผู้บริโภคครับ คุณเป็นลูกค้าที่ดีครับคุณจับจ่ายใช้สอยมา5ปี10ปี มีสักครั้งไหมครับ ที่ห้างหรือร้านสะดวกซื้อเหล่านี้คืนผลกำไรให้กับคุณ มีไหมครับไม่มีเพราะคุณเป็นเพียงแค่ผู้บริโภคไงครับแต่ด้านขวาครับคุณเปรียบเสมือนหุ้นส่วนคุณเปรียบเสมือนหนึ่งในเจ้าของคุณมีโอกาสที่จะได้รับส่วนแบ่งจากผลกำไรจากยอดขายของร้านสะดวกซื้อทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกด้วยและตอนนี้มีเท่านี้ในอนาคตเราจะขยายให้ครอบคลุมทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านใน AEC อีกด้วยครับและทั้งหมดนี้คือความมั่นคงของธุรกิจ Join&Coin ครับแล้วพบกันใหม่ วิดีโอตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ